สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิสวงเรื่องราวที่จะนำเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้เป็นเรื่องราวของหลวงปู่โชคท่านได้ระลึกชาติหลวงปู่โชคหรือพระเทพสุทธาจารย์วัดว,ดวดชิราลงกรวาราดรามอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานับว่าเป็นพระนักปฏิบัติกรรมฐานองค์หนึ่งที่สามารถระลึกชาติได้หลวงปู่โชคได้บันทึกไว้ในหนังสือประวัติของท่านว่า คนเราเกิดมาแล้วหลายชาติมิใช่เพิ่งจะเกิดมาชาตินี้ชาติเดียวเมื่อสมัยเป็นเด็กชายโชดท่านเป็นบุตรคนสุดท้องของนายแปะและนางเรียนอยู่ที่บ้านกระทมตำบลนาบัวอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์คือสถานที่เกิดและที่ตายซึ่งข้าพเจ้ายัางจำได้และระลึกได้อย่างชัดเจนกล่าวกับว่าเหตุการณ์เพิ่งผ่านไปเมื่อวานนี้เองแต่ตามความเป็นจริงมันเป็นเวลาที่ผ่านมานานกว่า66ปีแล้ว ก่อนที่ข้าพเจ้าจะเป็นเด็กชายโชตข้าพเจ้าเป็นนายเลงพี่ชายของนางเรียนในชาติอดีตซึ่งปัจจุบันได้กลายมาเป็นมารดาของข้าพเจ้าเหตุที่จะได้มาเกิดเป็นบุตรคนสุดท้องของนางเรียนก็ได้มีเรื่องราวประหลาดดังต่อไปนี้เมื่อชาติอดีตเมื่อปีพศ2451ข้าพเจ้ามีภรรยาชื่อนางบุ๋มมีบุตรด้วยกันสามคนเป็นผู้หญิงส่วนน้องสาวของข้าพเจ้า ก็ได้แยกไปมีครอบครัวและแล้วขณะนั้นกำลังตั้งขันอยู่เป็นเดือนที่เจ็ในช่วงนี้ข้าพเจ้าคือนายเลงก็เริ่มป่วยกระสาะกระแสะเรื่อยมาที่แปลกก็คือได้ฝันว่าได้ไปเที่ยวงานบุญและงานแห่นาคแห่กระถินกับน้องสาวอยู่เสมอซึ่งในฝันนั้นสำคัญว่าตนเป็นกุมารเล็กๆอยู่วันดีคืนดีนางเหรียญผู้เป็นน้องสาวก็ได้มาเยี่ยมข้าพเจ้าซึ่งยังนอนป่วยอยู่ และได้เล่าความฝันให้ฟังก็นับว่าแปลกมากที่น้องสาวกับข้าพเจ้าฝันตรงกันหลังจากนั้นก็ฝันตรงกันอยู่เรื่อยช่วงที่ข้าพเจ้าป่วยหนักและน้องสาวมีขันแก่ขึ้นก็ยิ่งฝันตรงกันถี่ขึ้นถี่ขึ้นหนักเข้าก็ฝันว่าได้พบกันทุกวันทุกคืนจวนเวลาจะเข้าพรรษาในปีนั้นนางเรียนมีจิตจัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแรงกล้าขึ้นอย่างผิดปกติ ถึงกับมีความต้องการอยากจะบำเพ็ญสมาธิภาวนาเจริญสมณะธรรมกรรมฐา,านอย่างแรงกล้าอาการแพ้ท้องของนางเรียนในครั้งนี้แทนที่จะแพ้ไปในทางอยากกินส้มกินเปรี้ยวต่างๆอย่างที่แพ้ท้องดูคนก่อนก่อนก็กลับเป็นให้อยากไปในทิศท,ทางถือศีลกิ่นเพลนและอยากไปบวชชีเมื่อจวนจะเข้าพรรษาในปีนั้นเองนางเหรียญผู้น้องถึงกับอดรนทนไม่ไหว จึงได้อำลลามารดาและสามีทั้งทั้งที่อุ้มท้องประคองคันแก่ก็อุตสาห์ไปโกนผมนุ่งขาวห่มขาวไปบวชเป็นชีเพื่อบำเพ็ญภาวนากับสัตะบุรุษทั้งหลายและต่างก็ได้ผากันปฏิบัติตามคำสอนของพระอาจารย์ตั้งแต่ต้นพรรษาของปีพศ2451ี่สําที่สำนักของพระอาจารย์แอกวัดต,ตะเคียนอยู่ทางทิศตะวันออก ของสถาน,นีลำชีประมาณ1กิโลเมตรท่างทิศตะวันตกของเมืองสุรินทร์7กิโลเมตรและห่างจากบ้านกระทมตำบลนานปัวบ้านของข้าพเจ้าประมาณ50กิโลเมตรเมื่อนังเรียนไปบวชชีเพื่อบำเพ็ญภาวนาแล้วข้าพเจ้าก็นอนป่วยอยู่บ้านแต่ว่าวิญญาณและความรู้สึกของข้าพเจ้าได้ติดตามไปรู้ไปเห็นในกิจกรรมที่นังเรียนเขาทำทุกอย่างเช่น ตั้งแต่นางเหรียญถือดอกไม้ทูบเทียนขึ้นไปมอบถวายต่อพระอาจารย์แอกเพื่อรับกรรมฐานตามระเบียบพระอาจารย์แอกก็สั่งให้ทุกคนเตรียมเครื่องสักการะทั่วเข้าตอกดอกไม้ฟันเทียนและทำหน้าที่สำหรับบูชาพระตามลัทธิของพระอาจารย์ในสมัยนั้นและตลอดเวลาที่นางเหรียญเข้าบำเพ็ญสมณะรมกรรมฐานอยู่นั้นข้าพเจ้าได้รู้ได้เห็นอยู่ด้วยทุกอย่างคืออาการที่เห็นนั้นปรากฏว่า ข้าพเจ้าอยู่แต่ข้างหลังเขาตลอดเวลาห่างกันวาหนึ่งเป็นปกติแต่ไม่เคยพูดกับเขาและไม่เคยช่วยทำอะไรส่วนตาของข้าพเจ้าดูเหมือนมันไม่เคยกระพริบเลยมีแต่คอยจับจ้องดูเขาอย่างนั้นจนลืมสังเกตตัวเองว่าเราอยู่อย่างไรเราไปอย่างไรในเมื่อเขาเคลื่อนที่ไปเราตามเขาไปอย่างไงแต่ปรากฏว่า ตัวอยู่ในระยะห่างเขาเพียงว่าเดียวเท่านั้นตลอดเวลาซึ่งแม้ในขณะที่เขาภาวนาในกระท่อมต่อหน้าหิ้งพระบูชาข้าพเจ้าก็แอบ,บดูเขาอยู่ข้างหลังและขณะนั้นนังเหรียนเขาจุดเทียนใหญ่บูชาอยู่ผู้หนึ่งถูกสามดอกลดลงมาอีกเป็นบาทน้ำมนต์รอบปากบาทนั้นมีเทียนขี้พึ่งห้าเล่มน้ำหนักเล่มละหนึ่งบาท แต่ตามเล่มเทียนนั้นมีเงินดวงติดตามลำต้นสามลูกด้วยเรียกว่าลูกสะกดเมื่อเขาจุดทั้งหมดแล้วก็มีการสวดมนต์ไหว้พระและภาวนาต่อไปซึ่งไหนไม่ช้าฝ่ายก็กินเทียนไปถึงลูกสะกดหล่นลงไปในบาดน้ำมนต์เสียงดังตอมเขาก็ประนมมือพร้อมกันพร้อมเปล่งเสียงว่าสาธุแล้ววางมือหลับตาภาวนาต่อไปจนกว่าทูกเถียนจะหมดจึงพัก พอเช้าขึ้นก็พากันไปบอกเล่าให้อาจารย์ผู้ฝึกสอนกรัมาทานฟังและได้ปฏิบัติอยู่อย่างนั้นมาตลอดจนถึงวันขึ้น8ปดค่ำเดือนสิอจึงได้ทำพิธีฉลองแล้วเลิกกากันไปข้าพเจ้าก็ได้รู้หินเป็นลำดับมาจนหมดตั้งแต่วันแรกที่นังเรียนไปวัดจนกระทั่งกราบต่อมาสับสนตอนที่นังเรียหลาพระอาจารย์กลับบ้านซึ่งตอนนั้นดูมันสับสนไปหมด คือจำไม่ค่อยได้นั่นเองจนกระทั่งวันแรมสามคำ่ำเวลาบ่ายสามโมงข้าพเจ้ามีความรู้สึกแจ่มใสเป็นพิเศษและจำได้ว่าขณะนั้นตัวเองกำลังนอนป่วยและมีญาติโยมผู้หญิงสคนรวมเป็นสี่กับเจ้าของบ้านข้าพเจ้าลืมตาขึ้นได้มองเห็นและได้ยินเขาสนทนาต่ายถามกันอยู่ว่าเมื่อสามทุ่มคืนนี้นางเรียนเขาคลอดลูกเป็นผู้ชายหน้าตาจิมลิ้ม ฉันแรมแชมช้อยน่ารักน่าอินดูขณะนั้นเขากำลังอยู่ไฟไปเยี่ยมมาแล้วข้าพเจ้านึกในใจว่าถ้าเราอยู่ดีและสบายดีก็จะไปเยี่ยมเขาด้วยแต่นี่เราไม่สบายไปไม่ได้ก็ได้แต่นอนฟังเขาคุยกันขณะนั้นข้าพเจ้ารู้สึกเหนื่อยอยากจะพลิกตัวเพื่อหาความสบายแต่ครั้นจะเรียกเขาช่วยก็เห็นว่าเขากำลังคุยกันและเสียงตัวเองที่จะเรียกเขาก็เรียกไม่ออกด้วย จึงพยายามพลิกตัวเองหันหน้าไปหาข้างฝาครั้นพลิกตัวไปแล้วส่งตัวอยู่ไม่ได้ก็ขืนมาเป็นท่างายอย่างเดิมและในใจก็นึกว่าเอาละเอาความสบายเพียงแค่นี้ก่อนจึงถอนหายใจยาว2-3นาทีก็รู้สึกโล่งอกโล่งใจแล้วก็ปล่อยให้หลับไปจะได้สบายกว่านี้เมื่อคิดเช่นนั้นแล้วก็หลับตาลงตรงนี้เองเป็นช่วงที่หลงปู่โชธหมรณะนะ และวิญญาณได้ออกจากร่างในลำดับนั่นเองก็รู้สึกสบายดีหายเจ็บหายไข้มีเรียวมีแรงกระฉับกระเชงว่องไวคล่องแคล่วและเบาเนื้อเบาตัวไม่มีอะไรขัดข้องเลยจึงดีอกดีใจและรีบลุกไปร่วมวงคุยกับญาติที่เขากำลังคุยกันอยู่แต่ไม่มีใครมองหน้าข้าพาเจ้าเลยข้าพาเจ้าจึงไปจับมือกระตุกแขนขนน้นทีคนนี้ที เพื่อให้เขาหันหน้ามาหาเราแต่เขาก็ไม่หันมาสนใจสักคนเดียวมันก็แปลกดีทันใดนั้นพวกญาติเขาก็จะกลับบ้านกันเพราะเป็นเวลาที่เขาจะต้องไปรีบไปหุงหาอาหารประจำวันแล้วญาติคนหนึ่งเขาได้ไปจับอูที่ปลายเท้าของข้าพเจ้าที่นอนป่วยอยู่ซึ่งขณะนั้นข้าพเจ้าได้อยู่ข้างหลังเขาพยายามยึดมือไล่เขาพร้อมกับตะโกนดังๆว่า ฉันอยู่นี่ฉันไม่เป็นอะไรฉันสบายดีไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจอย่าพากันวุ่นวายไปฉันไม่เป็นอะไรหรอกแต่ก็สุดวิสัยที่จะให้เขาเข้าใจได้เขาได้แต่ร้องห่มร้องไห้กันเสียงเกลียวกล่าววุ่นวายไปหมดซึ่งบางคนก็วิ่งไปบอกญาติพี่น้องบ้านใกล้และบ้านไกล,ก,ลกันมาเป็นจํานวนมากขณะนั้นข้าพเจ้ามีความรู้สึกหูไวตาไวและตัวก็ไวคือใครจะเข้ามาจากทิศไหน ข้าพเจ้าก็ต้องได้ไปต้อนรับทั่วถึงกันทุกคนหรือแม้จะมาพร้อมกันทั้งสองสามทางก็ตามหูได้ยินอะไรได้อย่างชัดเจนไกลก็เหมือนใกล้เพราะมีความไวและรวดเร็วมากคือตัวไปถึงที่นั่นพร้อมๆกับได้ยินหรือได้เห็นสิ่งนั้นทันทีจะรู้สึกถวนลมหรืออะไรบ้างก็มีและในขณะนั้นข้าพเจ้ามีความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งว่าเราถูกเขาอุป,ปโลกให้เป็นหัวหน้าเจ้าภาพ เป็นใหญ่เป็นประธานในการจัดงานทุกอย่างมีอำนาจบาดใหญ่ใครจะขัดขวางหรือก้ามเกินไม่ได้เลยแต่เท่าที่เขาทำอะไรให้ไปแล้วก็รู้สึกว่าถูกอกถูกใจและขอบใจเขามากจนหายหิวหายอยากและเพลิดเพลินไปด้วยอารมณ์อย่างนั้นจนลืมกินลืมนอนไม่มีเหน็ดเหนื่อยเลยตลอดเวลาที่เขาตั้งศพบ,บำเพ็ญกุศลสามวันให้ข้าพเจ้านั้นรู้สึกว่าอยู่สูงกว่าเขาชั่วคน คือถ้าเขานั่งก็ดูเหมือนว่าข้าพเจ้ายืนถ้าเขายืนเดินดูเหมือนว่าข้าพเจ้ายืนหรือเดินบนอะไรสูงในระดับสูงกว่าเขาอีกต่อหนึ่งในขณะที่เขาแห่ศพไปเผานั้นข้าพเจ้าอยู่บนงอนเกวียนแต่เกวียนนั้นไม่มีงอนแต่เป็นความรู้สึกของข้าพเจ้าว่าตัวเองอยู่ระดับนั้นเมื่อเผาเสร็จแล้วเขาเก็บกระดูกนิมนต์พระสวดมนต์ ฉลองกระดูกอีกเวลาหนึ่งจะเป็นอันเสร็จพิธีซึ่งตอนที่พระสวดมนต์จบคาดจะประมาณเวลาก็ราวสองทุ่มเวลานั้นกิจที่ข้าพเจ้าจะต้องกังวลด้วยการรับแขกก็เบาไปแล้วพวกประจางานที่เป็นผู้หญิงก็ขึ้นไปนอนบนบ้านที่เป็นผู้ชายก็นอนหลับประเกะระกะไปตามโรงปารมนั้นขณะนั้นได้มีผู้ชายสูงอายุสามคนนั่งผิงไฟกินหมากสุกบ,บุรีอยู่ที่ริมระเบียงปารมนั้น เป็นการเฝ้าโยงไปในตัวด้วยข้าพเจ้าคิดขึ้นได้ว่าได้ยินว่านางเรียนอยู่ไฟเราก็ยังไม่ได้ไปเยี่ยมเพราะหมวแต่มีกิจกังวลด้วยการรับแขกอยู่ซึ่งเวลานี้ว่างแล้วพอที่จะไปเยี่ยมเขาได้เวลานั้นข้าพเจ้ากำลังป้วนเปี้ยนอยู่ที่อาสนะสงฆ์พอคิดได้เช่นนั้นก็หันหน้าไปทางบ้านของนางเรียนซึ่งอยู่ทางทิศตะวันตกประมาณห้าเส้นข้าพเจ้าย่างมิถันได้ย่างเท้าก้าวเดิน ก็ไปปรากฏตัวอยู่ที่ห้องของนางเรียนที่เขาอยู่ฝ่ายนั่นแล้วข้าพเจ้ามองไปเห็นทารกเพศช,ชายดังที่เขาว่ากันคือหน้าตาจิ้มลิ้มฉล่มแช่มช้อยน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆทำอย่างไรนะจะได้ไปจับไปจูบให้สมกับที่รักและเอ็นดูซึ่งขณะนั้นแม่ของเขาคือนางเรียนก็นอนหลับเอามือขวากกลูกเขาอยู่สักครู่หนึ่งเขาก็ตื่นลืมตาขึ้นมาพูดว่า ขุนพี่ไปที่อื่นเธอที่ไหนมีความสุขความสบายก็เชิญไปตามสบายเถิดอย่าได้มาราวีและมีกังวลกับน้องเลยข้าพเจ้าคิดว่ามีเวลานี้เองที่มีคนเห็นข้าพเจ้าและมาทักกับข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้านึกกระดากใจจึงหลบไปแอบบังฝาบ้านที่อยู่หน้าห้องโดยหันหน้าไปทางทิศเหนือสักครู่หนึ่งคาดว่าแม่เขาหลับไปอีกแล้วก็ไปดูอีก เขาก็ลืมตามมาว่าอีกข้าพเจ้าก็ไปหลบอยู่ที่เดิมคราวนี้เป็นคราวที่จะต้องตัดสินใจเด็ดขาดก็ยืนคิดอยู่นั่นเองว่าครั้นเ่าจะไปยังอะไรอยู่ครั้นจะอยู่ก็อยู่ไม่ได้อย่างไรก็ต้องไปแน่ละแต่ก่อนที่จะไปขอให้ได้ดูอีกทีให้เต็มตาซึ่งคราวนี้ไม่กล้าเข้าไปดูใกล้ๆเกรงเขาจะว่าอีก จึงชังเง้อชังแงแต่ขอไปดูเท่านั้นและได้เบิกตาดูเต็มที่แล้วจึงตัดสินใจกราบแต่รู้สึกหมุนตัวอยู่กับที่ไม่ทราบว่าเป็นอะไรเกิดรู้สึกว่าตัวหมุนอย่างกับลูกคางยั้งตัวไม่อยู่จึงเอามือป้องหูกลุ่มศีรษะก้มหน้าหลับตาแล้วล้มลงและสลบลงไปจึงเข้าใจว่าตัวตายตรงนั้นแหละเพราะสิ้นสติหมดความรู้สึกที่ตรงนั้นเอง หลังจากนั้นมาจะเป็นกี่เวลาก็ไม่ทราบได้แต่พอรู้สึกขึ้นมาอีกทีก็แปลกใจว่าเราอยู่ที่ไหนกันแน่พยายามรวบรวมความรู้สึกและพยายามระลึกย้อนหลังว่าเรานี่คือนายเลงเมื่อไม่ช้ามานี้เองเรารู้สึกกระฉับกระเฉงว่องวยซึ่งแต่ก่อนนั้นเราเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นนึกได้ตลอดแต่บัดนี้ทำไมนะเราจึงมาอยู่อย่างนี้ช่วยตัวเองไม่ได้เลยรู้สึกอึอดอัดใจ และพยายามนึกไปมาอยู่อย่างนี้หลายเวลาในระยะต่อมาก็รู้สึกดีใจมากที่ช่วยตัวเองให้พลิกความได้โดยไม่เพียงแต่เท่านั้นอย่างดีใจที่เห็นหน้าใครมาก็รู้สึกจำชื่อได้จึงพยายามโบกมือร้องเรียกเขาตรงชื่อแต่ก็ได้เพียงแต่อออแแอแอ,อยู่ในลำคอเท่านั้นเองอันเป็นวิสัยของขาดรกบางคนเขาเหินอย่างนั้นเขาก็มาลูบคลำหรือมาอุ้ม เราก็ดีใจมากจึงได้ยิ้มย่องและหัวเราะกับเขาในระยะนี้รู้สึกว่ามีแต่ความดีใจมากกว่าเสียใจต่อมาอีกระยะหนึ่งคือตอนหัดเดินหัดพูดวันหนึ่งยายมาเยี่ยมแทนที่จะเรียกยายก็กลับเรียกแม่เต็มปากเต็มคำไปเลยตามความรู้จักและรู้สึกของตัวเองเขาจึงชี้มาทางนางเรียนและถามว่าอ้าวท้านันเป็นแม่แล้วนี่เป็นอะไรข้าพเจ้าก็บอกว่า นี่ก็อีหมาของฉันข้าพเจ้าถูกถามต่อไปว่าถ้าเช่นนั้นเองชื่ออะไรละ่ะข้าพเจ้าก็บอกว่าฉันก็ชื่อเล่งอย่างไหเล่าซึ่งตามที่รู้สึกว่าเราเป็นนายเล่งอยู่ทั้งคนทําไมเขาไม่รู้จักนางเรียนจึงอุทานขึ้นว่าอ๋อที่ฉันเห็นพี่เล่งมาตอนวันอยู่ไฟนั่นก็เห็นจะมาเกิดด้วยนี่เองชาวบ้านจึงซักต่อต่อกันไปว่าถ้าเช่นนั้นลูกชื่ออะไรและเมียชื่ออะไร บ้านอยู่ไหนข้าพเจ้าก็ตอบเขาได้หมดทุกอย่างพวกเขาจึงยอมเชื่อว่าข้าพเจ้ากลับชาติมาเกิดใหม่จริงหลวงปู่โชติท่านยังกล่าวอีกว่าขนแถวนั้นเขาถือกันมาแต่โบราณนานมาแล้วว่าถ้าหากลูกเต้าเหล่าใครจำชาติได้หรือระลึกชาติได้ถ้าไม่ทำให้ดื่มก็จะเป็นลูกที่เลี้ยงยากอายุสั้นพรานตายข้าพเจ้าจึงถูกทรมานเป็นการใหญ่เขาเอาผ้านุ่งคลุมศีรษะ ปิดหน้าปิดตาบ้างจับลอดบันไดให้หัวขึ้นลงบ้างจับใส่กระโดงโยกไปโยกมาให้ตกใจบ้างเพื่อให้ลืมชาติเก่าของตน้า้าพเจ้าอย่างแสดงตัวว่าเป็นนายเหล่งขึ้นมาเพื่อไรเขาก็ต้องเล่นงานคาพเจ้าทุกทีจะร้องเท่าไหร่เขาก็ไม่หยุดพยายามฝื้นความรู้สึกตัวเองครั้นจะเอาความรู้สึกของตัวเองไปขัดกับความรู้สึกของคนอื่นเขาช่างอึดอัดใจไม่รู้ว่าจะออกประตูไหนดี ตอนที่จะปิดปากตัวเองนั้นคือเขาจับใส่เกียรหมุนไปหมุนไปจนเวียนศีรษะลืมตาไม่ได้เหมือนแผ่นดินจะพลิกคว่ำต้องหลับตาล้มฟุบลงและอาเจียนออกมาหมดจนไม่มีอะไรในท้องในขณะที่หมอบอยู่นั้นก็ได้คอคิดขึ้นมาว่าถ้าเราขืนแสดงตัวเป็นนายเลงพูดถึงเรื่องของนายเลงหรือรับรองว่าตัวเองเป็นนายเลงแล้วเขาจะเล่นงานทรมานเราอีก ซึ่งรู้แล้วว่าที่เขาทำอย่างนี้ก็เพื่อให้เราลืมเสียไม่ยอมรับว่าเป็นตัวในเลงเมื่อได้คอคิดเช่นนี้แล้วก็ไม่รับว่าเป็นตัวในเลงไม่ยอมพูดถึงเรื่องของในเลงอีกเลยบางทีมีผู้รู้ว่าข้าพเจ้าคือในเลงเขานึกสนุกขึ้นมาก็มาหยอกล้อข้าพเจ้าว่าเป็นอย่างไงตาเลงข้าพเจ้าก็หลบหนีไปที่อื่นเสียโดยอุบายเช่นนี้เองจึงสามารถปกปิดตัวเองได้เป็นอย่างดี และสามารถเอาตัวเองรอดได้ซึ่งเขาคงเข้าใจว่าข้าพเจ้าคงลืมไปแล้วนั่นเองตั้งแต่นั้นมาก็ไม่ค่อยมีใครถามถึงเรื่องของนายเลงอีข้าพเจ้าก็พยายามปรับตัวให้เข้ากับเขาตามลำดับญาติไปตามใจเขาทุกอย่างคือเขาจะเรียกอย่างไรหรือเขาจะพูดอย่างไรก็พยายามพูดให้เข้าเรื่องไปตามเขาทุกอย่างแต่จะให้ข้าพเจ้าลืมชาติก่อนนั้นข้าพเจ้าคงจะไม่มีวันลืมเป็นอันขาด นอกจากเรื่องที่จะจำไม่ได้จริงๆเท่านั้นหลวงปู่โชคท่านกล่าวในเลงเมื่อท่านได้กลับชาติมาเกิดใหม่กับน้องสาวของท่านแล้วน้องสาวของท่านก็ได้ตั้งชื่อใหม่ให้ว่าโชตเมื่อสมัยยังเด็กอยู่นั้นท่านยังมีความรู้สึกอยู่อย่างเดียวว่าท่านเป็นพี่ชายของนางเรียนอยู่ตลอดเวลาคือท่านจดจำความเดิมได้ทั้งหมดแม้กระทั่งการบวชเรียนกับหลวงพ่อชิมที่วัดหนาแห้ว ดังนั้นท่านจึงไม่ยอมเรียกนางเรียนผู้ให้กำเนิดว่าแม่เพราะมีความรู้สึกว่าตัวเองเป็นนายเลงซึ่งเป็นพี่ชายของนางเรียนอยู่ตลอดเวลาจึงถูกนางเรียนหลงโทษต่างๆนานาในที่สุดท่านก็ยอมรับสภาพนั้นเพื่อความปลอดภัยของตัวเองที่กล่าวมาแล้วนั้นเป็นบันทึกเกี่ยวกับเรื่องการระลึกชาติโดยตัวหลวงปู่โชตเอง ซึ่งในชาติใหม่นี้ท่านได้เริ่มบวชเรียนเมื่อปีพศ2467โดยนางเรียนผู้เป็นมารดาในชาติใหม่ได้นำไปฝากบวชเรียนกับหลวงปู่ดูลัตุโลแห่งวัดปุรภารามอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ต่อมาในปีพศ2471ก็ได้เข้าไปอุปสมบทเป็นพระภิกษุ โดยมีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์แห่งวัดปร,รมนิวาสเป็นพระอุปชาท่านได้ศึกษาพระธรรมทั้งภาคปริยัติและว,วิปัสสนากรรมฐานจนแตกฉานโดยเคยศึกษาแนวปฏิบัติกับพระอาจารย์เซากันตะสีโลเคยเดินทุดงไปตามลุขมูลต่างๆในเขตประเทศขเขมรลาวและพะมา่าท่านได้เลื่อนสามานะสั์เรื่อยมานับตั้งแต่พระสมุโชคพระมหาโชคขุนสัมปันโน พระรูกุนสมปันพระทิติยานพระราชสุทธาจารย์และในที่สุดก็ได้เลื่อนชั้นสมณศักดิ์เป็นพระเทพสุทธาจารย์หลวงปู่โชตได้หมอรณภาพเมื่อวันที่24มีนาคมปีพศ2517ที่โรงพยาบาลสิริราชด้วยโรคดีซ่านโดยในดลวงและพระราชินีได้ส่งรับไว้เป็นคนไข่ในพระบรมราชูปถมัมภ์หลวงปู่โชต ได้ชื่อว่าเป็นนักปฏิบัติวิปัสนาจนมีพลังจิตแก่กล้าเป็นที่ศรัทธาของคนทั่วไปมีลูกศิษย์ลูกหาและผู้ที่เขารบเลื่อมสายแทบทุกสาระทิศรวมทั้งพระณท่านศาสตราจารย์ดต็ตรสัญญาธรรมศักตร์ประธานองค์คมนตรีและผลเอกเกรดศีวราเป็นต้นหลวงปู่ดุลอาตุโลเคยกล่าวถึงหลวงปู่โชตว่าเจ้าขุนโชตเป็นสิทธิ์ของอาตมาเอง เคยอยู่ศึกษากรรมฐา,านแต่ก่อนโน้นสัญญาในอดีตของท่านมีมากชอบทำบุญใจดีจิตที่ผูกพันอยู่กับอารมณ์น้อมนึกจึงทำให้กลับมาเกิดใหม่เมื่อจำความเป็นไปได้ตลอดดังนี้จึงพยายามที่จะบวชเรียนเพื่อหน,นีความทุกข์สมัยก่อนจิตใจชอบเอาเข้าหาตัวมีความผูกพันต่างๆชาติใหม่ก็มาสอนให้เอาออกจากตัวเอาออกจากจิตใจให้พ้นไปได้ อุบาสิกาเรียนนั้นเป็นผู้มีความเลื่อมใสศรัทธ,ธาในพระพุทธศาสนามีการทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาสมาธิเกิดกับตัวเองมานานก็ยิ่งศรัทธ,ธามากยิ่งขึ้นบุคคลผู้ได้สมาธิแล้วเรื่องรู้เหินทางวิญญาณทางจิตมันไม่ยากเป็นของง่ายๆแต่ขอให้วางใจที่ถูกต้องเท่านั้นเรื่องดาวเกี่ยวกับการระลึกชาติของหลวงปู่โชคขุนสัมปันโน ได้โด่งดังมากจนเพ็นที่สนพระไทยของสมเด็จพระสังฆาราชกรมวชิรยาณนนวงศ์มากจึงกับรับสั่งให้นำเรื่องราวของหลวงปู่โชตไปตีพิมพ์ลงในหนังสือที่พระองค์ทรงพระนิพนธ์เรื่องตายแล้วเกิดเพื่อเผยแพร่แก่พุทธศาสนิกชนทั่วไป